กลับจากบ้านนอกเข้าเมืองเตื้อนึ่งนี่ ป๊าด ผ่อของกิ๋นของฝากอี่ป้ออี่แม่เอาหื้อนะเจ้า ธัมโมสังโฆ จะกิ๋นจะใดหื้อเสี้ยงนะเจ้า โอ้ สุดยอดเลย เหลือนั้นนะ จะเอากล้วยมาแหมนะเจ้า ป๊าดโธ่ สุดยอด กิ๋นบ่ตันนะเจ้า เพราะนี่ ขาดบ่ได้เลยเจ้า นี่หันก่อ ไข่ไก่อารมณ์ดีเจ้า นี่หันก่อ เฮาได้กิ๋นไก่สดๆ ตวย เฮาอยู่ในเมืองเฮาก็ได้กิ๋นไก่สดๆ นะเจ้า ป้อปู่แม่ย่านะเจ้า เปิ้นเอาหื้อนะเจ้า แล้วก็ก่อนกลับอีกกี้ก็ไปแวะลายายก็คือแม่นะเจ้า ได้ของฝากจากยายมาแหม ปัดโธ่ ธัมโมสังโฆ น่าฮักก่อเจ้านี่ น่าฮักเนาะ อี่ป้ออี่แม่เปิ้นว่ามันน่าฮักกับเฮาจะอี้วะเนาะ หาไหนบ่ได้แหมเนาะ ฮักจะอี้เนาะ มาน้ำแก้วนอมเจ้า โอ้ ตี้จะมาแก๋งนะเจ้า แก๋งใส่หมูเนาะเจ้านี่เนาะ หม้อนะ แก๋งใส่หมู สุดยอดเลยอะ อี่ป้ออี่แม่ ผักขี้หูด <laughs> ผักขี้หูดเจ้า เนี่ย เอามาแก๋งกะลำนะเจ้า นี่ ต๋ามเทศกาลเลยเจ้านี่นะ ดอกไม้ให้คุณ เขียวหางดอกเจ้า โอ้ ขาดบ่ได้เลยนะเจ้านี่นะ นี่ ผักกาดเจ้า ช่วงนี้เลย แล้วก็มีดอกหอมตวย หันก่อ เดี๋ยววันหลังจะมาผัดนะเจ้า ผัดใส่ตับกะลำนะเจ้า นี่หันก่อ อี่แม่เนี่ย น่าฮัก น่าฮัก ยาย ข้าวหลาม ข้าวหลาม รู้สึกว่าตางในเปิ้นบอกว่าเป๋นข้าวหลามเผือกเนาะ เดี๋ยวเฮามาแกะกิ๋นไปตวยกั๋นนะเจ้า ใผอยากข้าวเหมือนกั๋นเนาะ เดี๋ยวจะเยียะอะหยังกิ๋นดีเนาะ ลูกบ่าวว่าใผอยากกิ๋นแก๋งผักกาดเนาะ นี่ ย่างข้ามถนนไปโลตัสไปซื้อหมูมาหื้อแม่เรียบร้อย พอเต๊อะ แม่บอกมาซื้ออันหมู อันซี่โครงหมู พอเต๊อะ ลูกบ่าว <laughs> ปัดหมูอันสไลด์มาหื้อแม่ อ่ะ จะอี้ก็ได้ลูกเนาะ กิ๋นจะอี้ก็จะอี้แล้วเจ้า ได้หมดนะ บ่ว่ากั๋น กั๋นเนี่ย เปิ้นซื้อมาหื้อนะเจ้าเนาะ บ่ว่ากั๋น ก็ดีแล้ว อันใจ๊หวานบ่ได้นะเจ้าเนาะ นี่ หมูยอ ลำๆ นะเจ้าเนาะ หมูยออันนี้นะ หมูยอของณัฐพลหมูยอน่ะ ลำๆ เจ้า เปิ้นจะเป๋นจิ๊นไปนัก บ่ค่อยมีแป้งนะเจ้า อันนี้ลำเหมาะ สามอัน 100 นี่ หันก่อ โอ้โห อี่ป้ออี่แม่เปิ้นเก็บนะเจ้า น่าฮักขนาดเลย พอเต๊อะ น่าฮักขนาดแม่ย่า ห่อข้าวเหนียวมาหื้อพร้อมเจ้า น่าฮัก น่าฮัก มะเตดสุกเรียบร้อย โอ้โห ต๋ายบ่ปอ จะปิ๊ก จะปิ๊ก ซี้มะเตดมาหื้อแหม นะ ซี้มะเตดมาหื้อแหมนะเจ้า ฮู้ว่าลูกใป๊นะเจ้า มักมะเตดนะเจ้า น่าฮักเนาะ นี่เจ้า หลายอย่างหลายสิ่งเลย เป๋นสิ่งตี้ดีๆ นะเจ้าเนาะ เนี่ย เป๋นความฮักบริสุทธิ์ของป้อกับแม่เนาะ มะฟักเจ้า อันนี้มาแก๋งเนาะ มะฟักหม่อน ย่ากับมะนาวหื้อเจ้า แก่นใหญ่ๆ ขอลองใส่ต๋ำส้ม และตี้เด็ดสุดเลยก็คือ น้ำมะพร้าวอะ เนี่ย น่ากิ๋นขนาดเลย โอ้ มา อู้แล้วก็แกะกิ๋นเลยมา ใผอยากอะ ชื่นใจ๋ อี่ป้ออี่แม่ก็น่าฮักเตี้ยเนาะ หมดป้อหมดแม่เหียก็บ่ฮู้ว่าใผจะมาฮักเฮาแหมละ ฮักแต๊ๆ ว่าๆ อี้นะ บ่มีละเจ้า ตึงโซะบ่ปะละ เหลือแต่ป้อกับแม่นี่โซะหาใผบ่ปะละ ตี้จะฮักเฮาแต๊ๆ อี้นะ ตึงว่าบ่มีละโลกใบนี้นะ โอ้ยล่า ชื่นใจ๋น้ำมะพร้าว โอ้ย ชื่นใจ๋ขนาดเลย เนี่ยเจ้า โอ้ย ล่า เปิ้นเยียะมาหื้อเรียบร้อย ชื่นใจ๋ขนาดเลยเจ้า โอ้ย ล่า นี่เปิ้นเอาจิ๊นใส่หื้อมาเรียบร้อย หันก่อ จิ๊นมะพร้าว ดูดกิ๋นเลย ลำ ชื่นใจ๋อะ เหมาะขนาดเลย ขอบคุณอี่ป้ออี่แม่ด้วยนะเจ้า น่าฮักขนาดเลย บ่เหลือแต่นั้นนะเจ้า มีขนมนมเนยแหมนะเจ้า นี่มาวางไว้บ่หมดนะเจ้า อยู่ตี้อันโต๊ะกับข้าวเปิ้นแหมเนาะ จะเป๋นขนม ข้าวเกือบ ข้าวสะปะสะเปะนะเจ้า หลายอย่างหลายสิ่ง เจ้า ข้าวหลาม โอ้ ติดเตี้ยเหมาะขนาดเลย หันก่อ นี่ เชอะ ข้าวหลามเหมาะขนาดเจ้า ติดเตี้ยเหมาะขนาด นี่หันก่อ จะกิ๋นข้าวแล้วก็มากิ๋นข้าวหลาม ปาดเธอเธอ เหมาะปานนั้นกั๋นเนาะ มันอยู่คนละโม่งกั๋นนะเจ้าเนาะ ข้าวกับข้าวหลามเนาะ อยู่คนละโม่งกั๋น ข้าวอยู่โม่ง ข้าวหลามอยู่โม่ง ติดเตี้ยเหมาะขนาดเลย เฮ้ย เอานี่ออกก่อน อันนี้เปิ้นจุกไว้นะเจ้า เป๋นไอ้มะป๊าวนะเจ้า กากมะป๊าว เปิ้นจุกเอาไว้ นี่ เหมาะขนาดเลยเจ้า ข้าวหลามติดเตี้ยเหมาะขนาดเลย นี่ โอ้ พอแล้ว ไส้มัน ไส้เผือก ไส้เผือก ไส้มัน ลำอะ ก็จะกิ๋นข้าวแบบมากิ๋นข้าวหลามต๋อนนั้นดูนะ มากเลยสู น้ำมะพร้าวก็ชื่นใจ๋ขนาด อ๋อ ชื่นใจ๋ ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณอี่ป้ออี่แม่นะเจ้า ตี้น่าฮักกับลูกตั้งแต่น้อยจ๋นเฒ่าปานอี้ ป้อแม่ก็ยังน่าฮักกับลูกอยู่ <laughs> แม้ในบางครั้งลูกก็จะบ่น่าฮัก แต่ป้อแม่ก็ตึงแบบอดทนกับลูกขนาดเลยเนาะ กึ๊ดบ่ออกแล้วล่ะว่าบนโลกใบนี้จะมีใผฮักเฮานักกว่าป้อกับแม่ มันตึงหาบ่ได้ละ <laughs> ว่าลูกฮักแม่บ่เต้าป้อแม่ฮักลูกนะเจ้า <laughs> กิ๋นด้วยกั๋นนะเจ้า อร่อย ชื่นใจ๋ขนาดเลย กิ๋นข้าวหลามกับน้ำมะพร้าวก็ชื่นใจ๋ขนาดเลย ก็เดี๋ยวเราจะเป๋นผู้ใค่ขอตั๋วนะเจ้า กิ๋นข้าวหลาม กิ๋นเต้าอี้ก็ปอละ เดี๋ยวจะกิ๋นข้าวบ่ได้นะเจ้า แล้วก็เดี๋ยวจะไปเฮ็ดกับข้าวหื้อลูกบ่าว แก๋งผักกาดนะเจ้า ใส่หมู <laughs> ก็เลยขอหื้อทุกคนมีความสุขกับมื้ออาหารนะเจ้า ปะกั๋นใหม่นะ บ๊ายบาย